ไหว้เอ่ย ท่านนายอำเภอและท่านและผมไหว้
ซึ่งทีนี้ต้องมีลูกโค
ว่า ผมไหว้ ผมขอนำขันและท่านวันทา
น้อย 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 น้อย
น้อย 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 ยกมือไหว้เอ่ยและระนองบิวระนองพัฒนาชุมชน
ว่า
พัฒนาชุมชน ผมยอไหว้ท่านทุกและคน
น้อย น้อย น้อย
น้อย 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 น้อย
ตำบลไทรขึงได้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะอะไรนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องทำนะครับ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ของตำบลไทรขึงทุกหมู่บ้านนะครับ ว่าแต่ละหมู่บ้านมีจุดเด่นและจุดด้อยอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราจะนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ว่าส่วนไหนต้องดำเนินการเป็นอย่างไรและดำเนินการอย่างไรให้ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็ต้องการพัฒนาให้มันดีขึ้นและยั่งยืนขึ้นไปนะครับ มีการจำแนกแจกส่วนนะครับ ว่าหมู่บ้านนี้มีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดำเนินการลงในพื้นที่นั้นๆ ตามความเหมาะสมนะครับ สร้างองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชนในหมู่บ้าน โดยเราจะทำการประชุมร่วมกันทุกหมู่บ้าน โดยจะมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมในกิจกรรมเป็นประจำทุกๆ เดือนนะครับ มีภาคีเครือข่ายที่สำคัญคือเจ็ดภาคีเครือข่าย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกภาคส่วนจะให้เราสนับสนุนเรามาตลอดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราดำเนินการไปหมดทุกอย่าง ทางอำเภอพระแสงนะครับ โดยท่านนายอำเภอพระแสง ท่านสุพัชรพงษ์ วรประดิษฐ์ ได้ประกาศว่าตำบลไทรขึงเป็นตำบลเข้มแข็งนะครับ เมื่อตำบลไทรขึงเป็นตำบลเข้มแข็งแล้วนะครับ เราได้จัดทำแผนทุกอย่างนะครับ วิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลจาก จปฐ. จะได้รู้ว่าครัวเรือนเปราะบางมีกี่ครัวเรือน เราต้องช่วยเหลือเขาอย่างไรนะครับ เมื่อเราจะทำแผนเสร็จแล้ว เราจะต้องปฏิบัติตามแผนนะครับ แผนทุกอย่างที่ตำบลไทรขึงได้ทำนะครับ เป็นการรวบรวมเป็นรูปเล่มนะครับ ยกตัวอย่างครัวเรือนเปราะบาง หมู่ที่ 2 บ้านน้องณรงค์ศักดิ์ ทองเกลี้ยง ซึ่งตกเกณฑ์เรื่องแรกเลยที่ตก เขาเป็นผู้พิการนะครับ แต่เมื่อลงไปสำรวจลึกๆ เขาจะไม่มีเกี่ยวกับไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ท่านนายอำเภอบอกว่าทำอย่างไรนะครับ ให้บ้านเขาอยู่ดีกินดี มีความสุขนะครับ ผลสุดท้ายทางท่านอำเภอนะครับ ได้มอบหมายให้ทาง กศน. ตำบลไทรขึง ลงมาสอนหนังสือให้กับน้องนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันน้องพออ่านออกและเขียนได้บางส่วนนะครับ เราได้ประเมินผลนะครับ ทุกอย่างนะครับ ประเมินผลเป็นรูปเล่มในส่วนที่เราได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะมีการทำส่งเสริมเกี่ยวกับโครงการถนนปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ โดยเริ่มที่หมู่ที่ 13 ตำบลไทรขึงนะครับ ดำเนินการเมื่อ พ.ศ. 2563 หลังจากนั้นนะครับ ก็ดำเนินการไปทุกหมู่บ้าน
สะดวกดีค่ะ เวลาจะกินมัน เราก็ไม่ต้องไปวิ่งไปที่ตลาด ไปที่ไหนไกลค่ะ
หัวข่าอ่อน พาไปต้มกับไก่บ้าน ภรรยาคนที่บ้านก็อยากกินครับ ไม่ต้องออกไปที่ตลาดครับ พอดีไก่บ้านก็ปลูกไว้ต้นสองต้นไม่พอ ถึงมาเอาข้างต้นนี้ที่ผู้ใหญ่ทำโครงการไว้แล้วครับ มาขุดหัวอ่อนไปเลยครับ ที่บ้านมีหัวแก่เพ เนี่ยเลยครับ อ่อนๆ เพครับ ผักปลอดเลยครับ ปลอดสารพิษ ปลอด ชาวบ้านช่วยดูแลกันทุกคนในหมู่บ้านนะครับ ทางผู้ใหญ่ ผู้ช่วยได้ให้ความร่วมมือกันครับ ช่วยพาพี่น้องนี่เลยมาช่วยปลูกช่วยนั่นดูแลกันครับ
ดีไหมโครงการนี้
โครงการนี้สุดยอดครับผมว่า
คือมีกะลามะพร้าวนะครับ ที่แปรมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ หมู่ที่ 4 มีกลุ่มขนมไทยนะครับ หมู่ที่ 11 มีผึ้งนะครับ วันนี้ก็ไปดูมาแล้วนะครับ มีนวัตกรรม มีสบู่ยาสีผมเกี่ยวกับน้ำผึ้งนะครับ ทุกหมู่บ้านในตำบลจะต้องมีอาชีพนะครับ ต้องมีอาชีพเสริม
โครงการหนึ่งที่เรามีขึ้นโดยไม่ใช้เงินของทางราชการ ซึ่งเป็นจุดแข็งก็คือการมอบชุดนักเรียนให้น้องเพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการไป 15 โรงเรียนรวมวันนี้ จำนวนนักเรียนที่เป็นเชิงปริมาณที่สามารถวัดได้ก็คือ 150 คน โรงเรียนละ 10 คนนะคะ วันนี้เป็นโรงเรียนที่ 15 นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากภาคประชาสังคม ภาคเอกชนในพื้นที่และภาคีเครือข่ายด้านนอกที่เราแสวงหานะคะ
ค่ะ ก็ในนามของ หน่วยงานราชการนะคะ ที่ลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะ เราก็ มีเทคนิคในเรื่องของการทำงานก็คือ การประสานงานนะคะ ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ไม่เป็นทางการก็อาจจะเรื่องของการประสานทางโทรศัพท์ ทางไลน์นะคะ นี่ก็คือมาสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะคะ หลังจากเข้าใจแล้วนะคะ เราก็จะมีหนังสืออย่างเป็นทางการ ซึ่งท่านนายอำเภอก็ได้ลงนามหนังสือทุกครั้งนะคะ ในเรื่องของการประสานงาน อย่างเป็นทางการ เพื่อ ให้ทางผู้นำนะคะได้ทราบกระบวนการขั้นตอนวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดินไปตามกระบวนการ นอกจากนั้นก็ได้มีการน้อมนำยุทธศาสตร์การพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ในเรื่องของ เข้าใจเข้าถึงพัฒนานะคะ เราเข้าใจพื้นที่เข้าใจบริบทของผู้นำว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เข้าถึงก็คือเข้าใจไปอยู่ในใจเขาให้ได้ ซึ่งเรา มั่นใจว่าน้องๆ พนากรที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถเข้าไปนั่งในใจของผู้นำกลุ่มองค์กรเครือข่าย ทำให้งานของเราประสบความสำเร็จ และอีกส่วนหนึ่งก็คือร่วมพัฒนาไปด้วยกันนะคะ คือในพื้นที่เมื่อมีการพัฒนาแน่นอนว่าจะมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย แล้วก็ น้องพนากรนะคะ ก็มีบทบาทสำคัญที่จะร่วมพัฒนาไปร่วมด้วยกันกับผู้นำ ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ นี่คือเทคนิคในการทำงานพัฒนาของในฐานะภาคส่วนราชการค่ะ
ความสำเร็จของตำบลไทรขึง คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอพระแสงนะครับ ความภาคภูมิใจนี้เกิดจาก หนึ่ง ความรักความสามัคคี ของพี่น้องชาวตำบลไทรขึงนะครับ ที่ช่วยกัน ขับเคลื่อนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการน้อมนำในพระราชดำริ ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาปฏิบัติ ในพื้นที่ ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ก่อให้เกิด คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนนะครับ ประการแรกคือความรักความสามัคคี สอง ความเสียสละของผู้นำ หมู่บ้านในทุกหมู่บ้านนะครับ ไม่เห็นแก่ความยากลำบากนะครับ เป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง ประการที่สามคือการรู้จักแบ่งปันนะ ผมเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่เราขับเคลื่อนลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หรือบ้านนี้มีรักปลูกผักกินกัน แม้กระทั่งโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะนำผลิตผลหรือผลผลิตที่ได้จากการขับเคลื่อนโครงการตรงนี้ มาแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้ได้มีความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้ทุกตำบลในพื้นที่ของอำเภอพระแสงนะครับ มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน และมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอพระแสงได้อย่างแท้จริงนะครับ ตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับ ภายใต้ชื่อโครงการพระแสงเมืองแห่งโอกาสด้วยศาสตร์พระราชาครับ คนไทรขึงไม่ทิ้งกัน